ซื้อเอาเลยไปแล้วทำไมค่าเหล้าค่าเบียร์เนี่ยโอ้
งวดเธอเขากันจะคิดดี
เงินนะครับเงินหลาย
อันแม่นี่ขายเท่าไดสันพ่อ
เดี๋ยว2,000 12,000
ห้องมื่นอยากได้
2,000 ต่อได้อีกดิ
12,000
เออ
พ่ออยู่บ้านไหนเกาะ
บ้านปลาข้าว
บ้านปลาข้าว
ตำบลปลาข้าวอำเภอเมืองนี่ล่ะ
โอ้จังหวัดอำนาจเจริญเท่านี้เหรอติ
อำนาจนี่ล่ะ
พ่อซื้อว่าหยังจ้า
ชื่อแดง
พ่อแดง
ข้าว
โอ้เบอร์โทรพ่อเบอร์หยังก็จ้า
094
094
279
279
7321
7321อันพ่อเนี่ยมีงัวมาขายเรื่อยๆแม่นบ่
มามีเรื่อย
โอ้ซื้อมาขายไป
ๆบ่เกิน100 โลส่ง
บ่เกิน100 โลส่งฟรีบ่จ้า
ส่งฟรีในคางัวนี่ล่ะ
โอ้ส่งฟรี
เออ
พี่คันผู้ยิ่งแม่ง
จ้า
คันผู้ชายที่อยากเอาคา
โอ้ 12,000เนาะ
เออบ่อยากได้แต่ว่าห้องก็ห้องหลายกว่านั้นนี่หรอก
ต่อตรงหอด
จ้า
คันบ่เลย
ได้ที่มาลอยอยู่ในยุ่มเขาบ่ขาย
โอ้ไผสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อ
พูดก็พูดเอา1,000ตัวนั้น
เอาอยู่ในรถอะของพ่อบ่จักบาทละนั่น
10,000
11,000
เออก็ห้อง2,000ด้วยกันนี่ละ
โอ้ห้อง 12,000คือกันนี่ละเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเราโอ้แม่นี่ 12,000เด้อจ้าพี่น้อง ของในหอยแดงเด้อจ้านี่ใครสนใจ